สำหรับการรักษาพยาบาล ก็ตามตารางประจำวันดิฉันว่า ใช้ได้ค่ะ ตรงตามเวลาแล้วก็ได้รับการเอาใจใส่ที่ว่า ถูกต้องอะตามหลักการตามหลักวิชานะคะ แต่เด่นๆจริงๆก็คือลูกชายดิฉันเขา จะเป็นซีกหนึ่งของร่างกายเขาไม่ทำงานก็ขึ้นกับ กายภาพบำบัดนะคะตามที่คุณหมอที่โรงพยาบาลท่านสั่งมา ก็ได้รับ การเยียวยาได้รับการดูแล ซึ่งครั้งแรกนะคะเราให้ ความสนใจทำกายภาพบำบัดอาทิตย์ละ5วัน แล้วก็เห็นผลทันตา เห็นผลจริงๆค่ะอันนี้ดิฉันขอพูดจากใจจริงเลยว่า เป็นเยี่ยม กายภาพบำบัดที่นี่เป็นเยี่ยมค่ะ